ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เมนูวันนี้ ผัดกะปิเช่นเคยเดี๋ยวมาดู จะเอา มะระขี้นก ไปหั่น ล้าง เดี๋ยวมาผัด กันสักครู่เปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ ละลายกะปิ ก็เทลงไปแล้วเรา รอให้หอมสักครู่หนึ่งนะครับ พอน้ำกะปิหอมแล้วนะครับก็เช่นเคย พริกกระเทียมขาดไม่ได้เลย พอหอมแล้วนะครับก็นี่เลย มะระขี้นก เอาไปหั่นแล้วก็ขูดยางข้างในมันออกเนาะ แล้วก็ชะอมของโปรดเลย จริงๆชะอมไข่ก็อร่อยแล้วนะแต่ผมใส่นี่ด้วย ใส่มะระขี้นกด้วยแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรม ก็ตามซอสปรุงรสนิดนึง เนาะทำให้สุกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตอกไข่ลงไป พอสุกแล้วนะครับก็เปิดแก๊สอ่อนๆเลย เดี๋ยวตอกไข่ลงไป เช่นเคย เนาะรอสักครู่หนึ่ง จะตอกไข่กดปิด ไข่ฟองนี้สีขาวอ่ะไข่แดงเป็นสีขาว แปลกแฮะ ไข่แดงเป็นสีขาว เนี่ยเห็นไหม อันนี้สีเหลืองอันนี้สีขาว เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยว่าไข่แดง เป็นสีขาวอ่ะ เนี่ย เป็นสีขาวจริงด้วย ไม่เป็นไรลงกระทะไปละ เปิดไฟอ่อนๆนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับมีรูปร่างที่ดีนะครับทำกับข้าวเองสะอาดถูกแล้วก็ถูกปาก โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ